ความดูเท่ของตัวเองมันมากเกินไปจนนำมาสู่ความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองคำว่าเดือดร้อนตัวเองหมายความว่าอะไรอาจารย์ต้องมานั่งดูแลตัวเองเนี่ยจะต้องซื้อเสื้อผ้าแพงๆต้องไปตัดผมสมัยก่อนนะตอนที่ยังมีผมอยู่เนี่ย เวลาจะไปตัดผมเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปไกลมากอย่างน้อยเนี่ยมีครึ่งชั่วโมงเติมน้ำมันค่ารถแล้วไปตัดผมทีนึงเนี่ย400-500ไหนจะค่าตัดผมเนี่ยจะค่าทิปคนตัดผมอีกแล้วตัดที่อื่นก็ไม่ได้นะไม่ถูกใจต้องไปที่นี่ที่เดียว เดือดร้อนไหมเดือดร้อนต้องขับรถขับลาเดินทางไปไกลๆเพื่อตัดผมทรงเดียว แล้วเราก็ต้องมีเสื้อผ้าหน้าผมใส่เสื้อผ้าซ้ำกันก็ไม่ได้ถ้าใส่ซ้ำกันเดี๋ยวคนจะมองเราไม่ดีใส่เสื้อผ้าซ้ำบ่อยๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเชยแต่งหน้าแต่งตาทาปากแบบนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะว่าเชยมันก็ไปหมดเลยทีนี้เราก็พยายามจะปรุงแต่งตัวเอง อาจารย์ก็เลยกลับมานั่งคิดว่ากูทำไปเพื่ออะไรวะมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองอ่ะมีแต่เรื่องความวุ่นวายเกิดขึ้นเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองมากกว่า อย่างอื่นที่เราจะไปทำตัวเองให้ คนอื่นมองเราควรทำให้ตัวเองอ่ะมีความสุขดีกว่าไหมการที่ทำให้คนอื่นมีความสุข กลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่าไหมอาจารย์ก็เลยกลับมา ง่ายนิดเดียวโกนหัวทิ้งมาเลยจบไม่ต้องไปนั่งตัดผมบ่อยๆก็เลยเอาใบมีดโกนมาก็เริ่มโกนหัวตัวเอง อาจจะโกนหัวตัวเองนะทุก10 วันจะโกนทีหนึ่งก็โกนไปอย่างเงี้ยโกนไปจากเสื้อผ้าหน้าผมที่เราแต่งตัวเราจะต้องมีตัวแต่งตัวดีอาจจะก็เปลี่ยนนั้นกูตัดชุดขาวให้มันจบเลย10 ชุด20 ชุดตัดไปเลยแล้วก็ใส่แม่งอยู่ชุดเดียวนี่แหละเป็นการทำลายอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นว่าเขาจะคิดยังไง แต่ก็ไม่ใช่มึงแต่งตัวเป็นคนบ้ามาเลยนะไม่ใช่นะอันนั้นก็เกินมานิดนึงก็ต้องรู้จักพอประมาณไม่เบียดเบียนเดือดร้อนกับตัวเองจะแต่งตัวให้หล่อไม่ได้ผิดแต่อย่าเดือดร้อนตนเองอย่าเดือดร้อนพ่อแม่เอาแค่ไหนเอาแค่นั้นให้รู้จักประมาณดังนั้นเราต้องกลับมาพิจารณาตัวเราเองก่อนว่าเอ้ยประมาณนี้พอแล้วไหมถ้าพอแล้วเริ่มเดือดร้อนแล้วให้หยุดแต่ถ้ายังทำต่อไปได้มันยังไม่สุดก็ไปต่อได้แต่ถ้ามันสุดแล้วมันได้แค่นี้เอาพอแค่นี้ไม่งั้นคนที่เดือดร้อนที่สุดคือตัวเราแล้วคนที่ไม่มีความสุขที่สุดก็คือตัวเรา วัยรุ่นทุกวันนี้เวลามันทำอะไรก็แล้วแต่มันจะทำตามกระแส กระแสสังคมเป็นยังไงมันก็จะเฮทะโลไปตามสังคมแบบนั้นกระแสแบบนี้มันก็พยายามจะมีกระแสแบบนี้ไม่งั้นมันจะตกเทรนด์พอเวลามันตกเทรนด์มันก็ดูไม่เท่แล้ว วิธีการคิดก็อย่างที่อาจารย์บอกพยายามกลับมาดูตัวเองว่าเราเดือดร้อนหรือเปล่าถ้าไม่เดือดร้อนไม่ผิดแต่ถ้าเริ่มเดือดร้อนแล้วให้มองเห็นโทษที่มันเดือดร้อนว่ามันจะเดือดร้อนแบบนี้เรารับสภาพความเดือดร้อนนี้ได้ไหมถ้ารับไม่ได้ถอยกลับมาตั้งหลักเราทำเพื่อตัวเองดีกว่าอย่าไปโก้เพื่อใครให้โก้เพื่อตัวเราเองถ้าเราโก้เพื่อตัวเราเองเราจะพอประมาณในการโก้นั้นเราจะพอประมาณในความเท่นั้นแต่ถ้าเราจะเท่เพื่อคนอื่นมันจะไม่มีคำว่าจบมันจะไม่มีคำว่าพอเพราะความต้องการของคนอื่นมันไม่มีคำว่าพอเลยเราจะตอบสนองต่อคนนี้เดี๋ยวคนนี้ตอบสนองสำเร็จแล้วเดี๋ยวอีก